สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าวันนี้เรามาทำหมวกกันอีกลายนึงนะคะพาทำไปคราวที่แล้วเคยพาทำไปแล้วก็คือลายเกลียวแบบนี้นะคะคราวนี้เป็นลายใหม่นะนี่จะเป็นเกลียวอีกแบบนึงอันนี้จะเป็นเกลียวนูนนะคะเกลียวนูนขึ้นเดี๋ยวลองมาทำลายนี้กันนะคะ ป้าก็จะใช้ไหมเส้นเล็กของป้านะคะป้าใช้2เส้น ไหมของป้า2เส้นเท่ากับไหม4พายนะคะของป้าไหมเส้นเล็ก2เส้นเท่ากับไหม4พาย เราจะใช้เข็มเบอร์ 5/0 หรือ 7/0 ก็ได้นะคะแล้วแต่เราถนัด ถ้าใช้เบอร์ 7/0 มันก็จะหลวมๆหน่อยถ้าใช้เบอร์ 5/0 มันก็จะแน่นๆหน่อยนะคะ ก็เนี่ยพอเราแกะ ตัวไหม ตัวนี้หยิกๆที่เขามัดมาให้แล้วเนี่ยมันก็จะได้2เส้นตรงปลายนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวป้าจะไปเอาไปวางบนเก้าอี้แล้วก็ค่อยๆสาวเพราะว่า ถ้าวางแบบนี้เดี๋ยวมันจะพันกันนะคะ ได้มาแล้วนะคะก็ขึ้นต้นโซ่5ค่ะ5แทงที่โซ่แรกค่ะ1 2 3 4 5แทงที่โซ่แรก ดึงลอดขึ้นมา โซ่1ค่ะลง X ไปในวงนะคะจนรอบค่ะเก็บปลายไหมค่ะ ถ้ามันครบรอบที่ 7x ก็จะพอดีนะคะแต่ถ้า เกิน7หรือน้อยกว่า7ก็ได้นะคะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปนับตอนเริ่มต้นเนี่ยค่ะพอครบรอบแล้วก็แทงที่ x แรกแล้วก็ดึง ลอดขึ้นมาแล้วก็ขึ้นโซ่3เอาขนมเปี๊ยะมาช่วยแม่ขาย พอได้แล้วนะคะก็ขึ้นโซ่ไป3คราวนี้ก็นับรอบให้ได้22 22F นะคะนับโซ่เข้าไปด้วยนะโซ่ก็เป็น 1F นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 3 24ถ้าทำ หลักละ3ครั้งเนี่ยมันจะได้24หลักมันเกินไป2ก็ เป็นหลัก1 3หลัก1 2 F อย่างนี้นะคะ ก็เฉลี่ยกันไปรอบๆให้เท่าๆกันแล้วก็ถักไปให้ครบ22หลักค่ะ 3F แล้วก็ 2F 5 10 15 20 21 22 พอดีนะคะ ถักไปให้รอบค่ะ ได้มาครบ 22 หลักแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ตอนจบแถวก็ 1 2 3 โซ่เนี้ยนะคะ แทงตรงนี้นะคะ หลักหัวของหลักนี้โซ่ที่ 4 ค่ะ นับไป แทงลงไปแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมา เดี๋ยวมันมาชิดกันเองค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่ 3 เกี่ยวหน้า เกี่ยวโซ่ 3 เป็นหลักแรกเลยนะคะ แล้วก็ลงบนหลัก แล้วก็เกี่ยวหน้าหลักถัดไปค่ะ หลักหนึ่งลง2ครั้งนะคะ โซ่3ก็เป็น F 1หลักแล้ว แล้วก็เกี่ยวหน้าด้วย1หลัก หลักหนึ่งเนี่ยลง2ครั้งนะคะ ลงบนหลักด้วย1ครั้ง แล้วก็เกี่ยวหน้า1ครั้ง หลักต่อไปนะคะ ลงบนหลักตรงนี้ด้วย1ครั้ง แล้วก็เกี่ยวหน้าตรงนี้ด้วย1ครั้งนะคะ หลักหนึ่งมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น2หลัก เรามีอยู่22 ถักเสร็จรอบนี้จะได้มาทั้งหมด44หลักค่ะ ถ้ากลัวว่าจะถักผิดก็พอถักเสร็จครบรอบแล้วก็นับดูนะคะ นับหลักดูว่าพอดีไหม F ลงบนหลัก1หลัก แล้วก็เกี่ยวหน้าอีก1หลัก หลักเดียวกันนะคะ ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถักต่อไปค่ะ จบโซ่1 2 3นี้นะคะ จบบนหัวเนี้ย บนหัวของหลักนี้เรานับโซ่ไปเลยก็ได้ 1 2 3 4 หลักที่4นะคะ แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเลย เดี๋ยวมันมาชิดกันเองค่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นแถวต่อไปค่ะ โซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เพิ่มทุกหลักนะ โซ่3เนี่ย ก็โซ่3เหมือนเดิม แล้วก็ลายเกี่ยวหน้าก็เกี่ยวหน้าเหมือนเดิม เกี่ยวแยกเป็นหลักใครหลักมันนะคะ ลงบนหลักก็ลงหลักนี้ ลงหลักที่ลงบนหลักไว้แถวเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วเกี่ยวหน้าก็ลงหลักที่เกี่ยวหน้า แยกหลักนะคะ ไม่ได้ลงหลักเดียวกันเหมือนแถวเมื่อกี้นี้นะ อันนี้คือแยกเป็นหลักใครหลักมันนะคะ พอถักครบหลักครบรอบนี้ ก็จะได้มา 44 หลักเท่าเดิมนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เพิ่มหลัก เราแยกเป็นหลักใครหลักมันนะคะ สำหรับใครที่สนใจไหมพรมหรือ สอบถามเกี่ยวกับปัญหาการถักอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ให้ติดต่อทางไลน์นะคะ ทางไลน์มาอย่าโทรมานะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับป้า ป้าไม่มีโทรศัพท์อะค่ะ ป้ามีแต่ iPad ถ้าอยากโทรก็โทรไลน์เลยค่ะ แอดไลน์มาก่อน แล้วก็โทรไลน์ก็คุยได้เลย โทรไลน์ก็โทรฟรีด้วยนะคะ โทรศัพท์มันจะไปดังที่ลุงไง ลุงบางทีก็ไม่อยู่บ้าน ไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้ ของป้าจะใช้ iPad เป็นหลักนะคะ ทั้ง ไลน์ทั้งคุยทั้งถ่ายคลิปเนี่ยค่ะ จะเป็น iPad หมดเลย ป้าไม่มีโทรศัพท์ ก็ถักแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ถ้าใครที่ถักถูกมันก็จะงอเข้านิดนึงแบบนี้นะคะ เป็นหมวกใบเล็กๆนะคะ ถ้าถักต่อไปก็จะได้หมวกใบเล็กๆ น่าจะเท่าหัวสแมอยู่เนี่ย เล็กๆประมาณนี้นะคะ เวลาจบก็จบตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ หลักที่2นะคะ ดึงรอหอมาเดี๋ยวมันมาชิดกันเอง นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นแถวต่อไปค่ะ โซ่3 โซ่3แล้วก็ V ค่ะ โซ่3ก็เป็น 1F แล้วนะคะ ก็จะเป็น 3F นับให้ได้ 3F 1 2 3 3F แล้วก็เกี่ยวหน้าด้วย1ครั้งนะคะ 1F 2F ลงเป็น V แล้วก็ 3F ลงบนหลัก ที่เป็นเกี่ยวหน้าเนี่ยนะคะ แล้วก็เกี่ยวหน้าด้วย 3F ลงบนหลักแล้วก็เกี่ยวหน้า1นะคะ 1F 2F VF บนหลักที่เป็นเกี่ยวหน้าเนี่ยลงบนหลักด้วยแล้วก็เกี่ยวหน้าด้วยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ V V แล้วก็ F แล้วก็เกี่ยวหน้านะคะ V แล้วก็ F แล้วก็เกี่ยวหน้า ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ นับ F ให้ได้ F ลงบนหลักเนี่ย 3F แล้วก็เกี่ยวหน้าด้วย1เป็น 4F 1ช่วงลายมันจะมี 4F ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็น F 1 2 แล้วก็ 3 แล้วก็เกี่ยวหน้าอีก1นะคะ เพิ่มทุกช่วงลายจะเป็นแบบนี้หมด ทำแบบนี้ให้ครบรอบเลยค่ะ 1 2 3F 3F ลงบนหลักแล้วก็เกี่ยวหน้า1นะคะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้ความกว้างแล้วนะ คราวนี้ แถวต่อไปนะคะ ก็จบเลย โซ่1 2 3นี้นะคะ จบแถวจบหลักที่2นะคะ เหมือนเดิมเลย ก็แทงลงไปดึงรอหอขึ้นมา เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่3โซ่3เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มเสร็จขึ้นลายนะคะ ลายที่เอียงเอียงเนี่ยค่ะ พันหัวเข็มเสร็จเกี่ยวหน้าก่อนนะคะ เกี่ยวข้าม2หลักนี้มานะ ตรงนี้มันจะมี3หลักใช่ไหมคะ โซ่3เนี่ยก็เป็น1หลักเป็น F 1หลักนะคะ แล้วก็ข้ามอีก 2F นี้มา ข้ามมาที่ ลายเกี่ยวหน้านะคะ มาเกี่ยวตัวเกี่ยวหน้าก่อน เกี่ยวหน้าเสร็จ แล้วค่อยไปถัก 2x 2x ที่เราข้ามมาเนี่ยนะคะ เกี่ยวหน้าดึงให้ยาวหน่อยนะคะ เนี่ยเราก็ถอยหลังไปถัก 2x 2x ที่ข้ามมาเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ข้ามหลักนี้นะคะ ข้ามหลักที่เราเกี่ยวหน้านะ เพราะว่าหลักเกี่ยวหน้านะ เราเกี่ยวไปแล้ว เราเหมือนย้ายที่นะคะ ย้ายจากเกี่ยวหน้าเนี่ยไปไว้ หลังโซ่นะคะ หลังหลักแรกเป็นหลักที่สอง คือเกี่ยวหน้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงที่เป็นหัวของเกี่ยวหน้าเนี่ย เราก็ข้ามมานะคะ ข้ามมาหลักหนึ่ง มาถักหลักแรกที่อยู่ข้างหน้าหลักเกี่ยวหน้าเนี่ยนะคะ ข้ามหลักหนึ่งมา ก็จะเป็นช่องๆนิดนึงนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วพอหลักถัดไป อันนี้ก็คือจบหนึ่งช่วงลายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปก็เหมือนกันเลยค่ะ เราก็ข้ามสองหลัก เนี่ยนะคะ เราก็ข้ามสองหลักนี้ แล้วมาถักหลักนี้ก่อน แล้วเวลาพอเกี่ยวหลักนี้เสร็จแล้ว เราก็มาถักสองหลักนี้ แล้วก็ข้ามหลักนี้ แล้วก็มาลงหลักนี้ นึกออกไหมคะ <laughs> ก็จะว่าป้าหาลายอย่างมาเนาะ คือหลายขั้นตอนแท้วะติ <laughs> เอาใหม่นะคะ มันมี3หลักในช่วงลายใช่ไหม 1 2 3 หลักแรกเนี่ยเราลงไปก่อน แล้วหลักที่2เรามาถักหลักนี้ก่อน 2 แล้วก็ 3 4 แล้วก็ข้ามมาหลักนี้ นี่นะคะ เอาใหม่นะ สมมุติ ไม่สมมุติละ คืออันนี้จบช่วงลายหนึ่งมันจะจบข้ามมา1หลักนะคะ ช่วงลายหนึ่งมันจะขึ้นต้นจากเกี่ยวหน้า ถักข้างหลัง2ข้าม1แล้วก็มาถักหลักข้างหน้าหลัก ข้างหน้าหลักที่เราเกี่ยวหน้าไปเมื่อกี้นี้นะคะ เนี่ยจบ1ช่วงลายก็จะเป็นแบบนี้ ช่วงต่อไปก็พันหัวเข็มเสร็จเราก็เกี่ยวหน้าก่อนเนี่ยนะคะ เกี่ยวหน้า เกี่ยวหน้าเสร็จก็ถัก2หลักข้างหลัง 1 2 2หลักข้างหลังเสร็จก็ ข้ามหลักหนึ่ง ข้ามหลักหนึ่ง ลงหลักถัดไป ลงหลักที่อยู่ข้างๆหลักเกี่ยวหน้านะคะ นะ ก็จะได้มาอีกหนึ่งช่วงลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะตัวที่เราเกี่ยวเนี่ยมันจะเอียงไปทีละ2หลัก2หลักนะคะรอบละ2หลัก2หลัก พอเราเกี่ยวไปเรื่อยๆเนี่ย นี่นะคะตอนแรก เราเริ่มเกี่ยวตรงนี้มันจะยังไม่เอียงนะคะเดี๋ยวพอแถวที่2แถวที่3มันก็จะเอียงมาทีละ2หลัก2หลัก ก็จะเป็นลายนูนๆแบบนี้นะคะ แต่ใบเมื่อกี้ป้าใช้เข็มเบอร์ 7/0 ถักนะคะลายมันจะ นูนใหญ่กว่านะคะอันนี้จะเป็นเข็มเบอร์ 5/0 เริ่มต้นเกี่ยวหน้า ดึงมายาวๆหน่อยแล้วก็ไปถักข้างหลัง2แล้วก็ข้ามหลักนึงข้ามหลักเกี่ยวหน้าเนี่ยนะคะแล้วก็มาลงหลักนี้นะคะหลักที่ติดกับเกี่ยวหน้า หลักถัดไป เนี่ย ก็จบอีกหนึ่งช่วงลายทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ